โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง TNAKUB นะครับอยู่ในเกม Anime Vanguard นะครับดูนี่เอมิเลียผมให้แฟนผมสุ่มนะแล้วแม่งออกเลยเอมิเลียนะครับผมโอ้โห อย่างสุด นี่เอมิเลียนะครับผมอย่างเอาอะ ก็นี่นะเอมิเลียโอ้โห โคตรเท่ ตี6.7 วินะก็ถือว่ามันก็ถือว่าไม่นานแต่ว่าก็ ปานกลางแล้วกันแต่ก็ผมก็คิดว่ามันก็ตีใช้ได้เลยนะตีไวอยู่นะ เบจิต้าไป แล้วก็ตัวทำเงินอยู่ไหนว่าเลื่อนหน่อยแล้วกันเลื่อนหน่อย ตัวนี้แล้วกันผมใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ผมจะได้เลมอีกตัวว่ะเลมกับโลมอ่ะแล้วชื่อเลมมาแล้วโอ้โหเอมิเลียแม่งเท่จัดโอเค เลมขอเลมได้ไหมเลมกับรันนะครับผม แต่ได้ secret ข้างหลังว่าตัวข้างหลังก็น่าจะเป็นพวกเบจิต้าอะไรพวกนี้วะเพราะว่าดู secret อ่ะ ก็คือผมอ่ะ เวล10แล้วไงมันก็จะมีโอกาสสุ่มได้ secret นะครับผมมันก็จะ เฟี้ยวๆเลยนะแต่โคตรอยากได้เลย secret นะได้แต่ skin secret อ่ะลุยต่อ มาหน่อยเว้ยเอมิเลียไม่ใช่เอมิเลียเลมนะครับผมผมให้แฟนผมสุ่มนะคลิปนี้นะแต่ผมมาพากย์ทีหลังนะครับผมผมก็สุ่มไปสุ่มไปนะแล้วคือโกคูมาอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ ซองจินอูไงได้มา2อันแล้วเนี่ยซองจินอูเนี่ย skin น่ะ โอ้โหยังไม่ได้ตัวผมรอตัวเข้านะผม AFK รอตัวเข้านะครับผม สำหรับซองจินอูนะครับผม โอ้โหซองจินอูมาเป็นที่2แล้วนะ มา2ตัวละ skin นะโอ้โหผมอยากได้ทรงนะเพราะว่าอยากทำอีวูซองจินอูนะยังไม่ได้เล่นด่านเลยเดี๋ยวจบคลิปนี้จะไปดันด่านแล้วนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะAFK ไว้โหทั้งคืนอะ เพื่อเอาวันนี้เลยเอาเอมิเลียกับเลมเลย โอ้โหอย่างเกลือเลย โอเคครับไปต่อ ผมว่าจะไปลงพวก raid พวกอะไรพวกนี้นะเอ้ย นี่ไง เลมไงแฟนผมสุ่มได้ให้เลมไงไอ้เหี้ยเลมมา คู่เทพเอมิเลียเลมเป็นยังไงล่ะ โอ้โห โอ้โห อันนี้คือแฟนผมสุ่มนะแต่ผมดีใจไงผมพากย์ทีหลังและดีใจมาก โอ้ยเชี่ยอย่างเอาผมบอกเลย โหไปต่อ โอ้ skin อะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะผม โอ้โหประมาณนี้นะผมคนดูก็ โคตรเท่ เอมิเลียกับเลมว่ะเชี่ยเอาเรื่องจัด โห เอ้ยโหเลมกับเอมิเลียผมได้หมดเลยอะ ไหนวะเอมิเลียไหนวะเอ้ยเลมอยู่ไหนวะข้างบนนี่ เอมิเลียเอ้ยเลมนะผมขออภัยเลมกับเอมิเลียนะผมได้คู่เทพเลยนะถ้าเป็นในลาเลนเจอร์เนี่ยผมรวยไปแล้วตอนนี้ โอเคติดตั้งเลยเฮ้ยมันยังไม่อยู่ในหน้าที่แบบว่าเอาไปลูกน้องอ่ะเดี๋ยวผมขอเอาไอ้ตัวนี้ก่อน ปึ๊บ โอเคเลมมาแล้วนะ เลมเป็นแบบว่าคนตัวที่ยืนละ แต่แรกแม่งแต่ว่าผมก็ยังไม่มีตัวต้นเกมเลยวะ นี่นะผมก็โหแม่งมาพี่น้อง เหรอเอมิเลียเลมแล้วก็เบจิต้านะผมตอนนี้ที่ผมเล่นนะ แต่ว่าอยากได้แบบ secret ได้ secret ได้ เอาหน่อยเว้ย skin ซองจินอูเนี่ยผมจะรอซองจินอูเข้าเลยนะแม่งอยากได้ซองจินอูชิบหายเลยนะผม อ่ะ โหเหลือ 30,000 ไง 30,000 กว่า เล่นให้หมดเลยแล้วกันนะเพื่อ secret มา ก็แฟนผมก็สุ่มนะก็โหยก็เบื่อหน้าโกคูอ่ะคือแม่งมาบ่อยมากนะโกคูนะผม โอเค มาบ่อยแบบจัดๆนะผมสำหรับโกคูนะ โอ้โห โกคูแทบจะหมดเลยนะ โหเรียบร้อย ไปต่อ โกคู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  โกคูอีกแล้วโกคูอีกแล้ว โกคูอีกแล้วโกคูอีกแล้ว หมดเอาโกคูอีกตัวโอเคหมด โกคูรวดเลยนะครับผม คือดัชนีนะอันนั้นคือสิ่งที่เราจะสุ่มได้นะผมจะได้มา secret 0.005% นะครับผม สำหรับ secret นะเบจิต้าแน่นอนโลจิต้าคืออะไรวะ ไม่รู้กันแต่ว่าอันนั้นคือผมสุ่มได้ซองไปแล้วนะ อุ้ยอิตาลูริก็มีนะผม สุคุนะ อันนี้คือผมสุ่มเดี๋ยวผมขาดคาเลมว่ะ เดี๋ยวรอมาค่อยสุ่มนะผม AFK อยู่นะตอนนี้นะที่อัดคลิปอยู่นะตอนนี้ AFK อยู่ แต่ได้เลมกับเอมิเลียมาก็ถือว่าพอใจละแต่ได้คาเลมด้วยเหรอเอาไม่ให้หมดเลยเก็บให้หมดเลยเพราะฟูบุกิผมได้แล้วนะ รู้แต่ตัวนั้นยังไม่ได้เลยนะตัวนั้นคือน่าเป็น skin ของไอ้นี่ปะไอ เซเบอร์ใช่ไหมแต่ผมจะได้ skin เบจิต้าว่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่นะถ้าได้มานะผม โอ้โหแต่อยากได้ secret มากๆเลยนะครับผม secret เนี่ย 0.005% เลยว่ะมันน้อยจังวะ โอเคครับก็ อ่ะเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยละกันนะผมทุกคนอ่ะไป ก็ บอกเลยโอ้โหโกคูเบื่อหน้ามึงชิบหายเลยโกคูเฮ้ยโอเค โอ้โหโกคูอย่างเดียวเลยนะฮะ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  เฮ้ย โกคู โหงานนี้มาเพื่ออะไรเนี่ยฮะ ขอ secret ได้ไหม secret โลจิต้าจบเลยอะ เอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย โกคูเบื่อหน้ามึงชิบหายเลยตอนนี้ โอเคครับก็หูเกลือว่ะโอเค โอ้โหเกลือจัดอะ โหเบจิต้าขอหน่อย โลจิต้านะชื่อผมแดงๆผมชื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหโลจิก้ากูอยู่ไหน โอเคโกคูมาพระเอกมาเดี๋ยว เฮ้ย skin อินุมากิปะผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหโอ้โห คือตอนนี้ผมอยากได้ซองมากซองจินอูนะผมจะเอามาใส่ skin นะ skin secret เว้ย แต่ว่าผมเนี่ยรอตัวมันเข้าตู้นะผมถ้าจะไปสุ่มมันนะแล้วผมมี5,000 เพชรอะคือผมไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยเสียว เพราะว่าน่าจะไม่ได้เนี่ยครับผม <laughs> โอ้โหเบจิต้าไม่ใช่เบจิต้าโกคูแม่งมาบ่อยมาก ตัวหายากหายากตรงไหนก่อนโอเค โหขอ skin ก็ได้อะ skin ตัวไหนก็ได้อะ มาหน่อยเอ้ย โอ้ย ซองจินอูอีกแล้ว <laughs> ซองจินอูอีกแล้วนะ ออกง่ายชิบหายเลย โอเคครับผม โห skin ซองจินอูอีกแล้วออกง่ายมากๆเลยนะครับ โหเว้ยซองจินอู มาบ่อยชิป โอเคไปต่อ ปั๊บ ปุ๊บ ปิ๊บ ป๊อด โกคูนี่ แม่งตัวอะไรวะเนี่ยตัว <laughs> โอ้ถ้าเป็นตัวหายากเนี่ยหายากตรงไหนก่อนวะสุ่มแม่งมาอย่างเดียวเลยโอเค อ่ะ โอ้โห ขอหน่อยขอ secret โลจิต้าได้ไหมแม่งออกยากก็ยาก 0.005 ทุกคนออกยากแบบมากๆนะครับผมสำหรับโลจิต้านะ โอเค ผมได้คู่เทพมาแล้วผมก็สุ่มเหมือนงั้นแหละ ถ้าได้ skin มาก็ดี skin ไอ้พวกซูคุนะอะไรเงี้ยก็ดีนะครับผม โอ้โห skin แล้วเนี่ยทากาโรดาทากาโรดาทากาโรดาใช่ไม่รู้ โอ้โห โอเค โกคู สุดยอดเสื้อฟ้าจนลายตาหมดแล้วโกคูจนลายตาหมดแล้วผมนะ โอเคครับผม โอ้โหอาคาสะว่ะ skin อาคาสะนะครับผม อยากได้ skin เซเบอร์ค่ะ skin เซเบอร์กับอิตาโดรินะครับผมก็คือไอซุคุนะ เนี่ยครับ เซเบอร์มาหน่อย skin เซเบอร์อะมาให้หน่อย สุคุนะก็ด้วยสุคุนะก็มาด้วยนะ ซองมาบ่อยมากนะครับผม ตัวอื่นไม่มาบ้างเลยนะ แต่ขอคาเลมได้ไหมโอกาส 10% อ่ะคาเลมมาหน่อยแต่ขอโลจิต้าเลยอะ ขอโลจิต้าเลย แม่งเบื่อหน้าโกคูชิบหายตอนนี้ เซนิสึสองตัวมันอะผมเบื่อหน้ามากเลยนะ โอ้โหไอ้โกคูมึงมาบ่อยมากอะ โอเคครับก็ ต่อเนื่องเลยรักกันเนี่ยผมจะพา เฮ้ยได้คูเทพมาแล้วเอมิเลียเลมหลังรอ โอ้ยเฮ้อโกคูก็คือมันจะเป็นวนลูปแบบนี้นะผมโกคุงโกคูอยู่เงี้ยแหละ จะได้ไหมเนี่ยฮะ จะได้ไหมเนี่ยอะ secret เนี่ย secret จะได้ไหมเนี่ยฮะถามหน่อยถ้าออกโกคูบ่อยขนาดนี้ คืออยากให้ผมได้พระเอกผมเข้าใจแต่คือมันกากไง โอ้โหซองอีกแล้ว skin ซองจินอูอีกแล้ว3ตัวแล้วนะครับ3ตัวแล้วนะครับซองจินอูครับ โอ้โห ซองผมได้มา3 skin ละ3ตัวละ skin อะขาดแค่ตัวมันเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะ สำหรับ skin นะครับผม เอ้ยเดี๋ยวผมจะไปสุ่มหลังไมค์แล้วกันสำหรับซองจินอูถ้ามันมาถ้ามันเข้าตู้นะ โอ้โห ไม่มาเลยอ่ะ โกคูมาอย่างเดียวเลยนะโอ้โห โกคูแบบจะไม่เอาใครเข้าเลยคือตัวเองจะเอาอย่างเดียวจะมาอย่างเดียวเลย โอเคครับผม โอ้โห โกคูกล้วยไม่ใช่โกคู ซีเอ้ย skin เบจิต้าสวยสวยสวยจัดสวยจัดผมอยากได้มากนะ skin เนี้ย โอเคครับโอเค ถ้าผมใส่ได้วะเพราะว่าผมเลือกไม่เป็นวะคนดู skin เบจิต้าวะสวย ผมด่วน คือผมไอ้นี่นะเดี๋ยวผมกดไปที่ ไอ้หน่วยแล้วกันนะ ไปเลยอ่ะโออ่ะอ๋อเฮดโอเคก็นี่นะเนี่ยผมก็ไม่เลื่อนไม่เป็นอะทำไงวะ ใครเล่นในคอมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะผมเลื่อนไม่เป็นวะทำไงวะคนดูต้องกดค้างหนีไงวะกดไม่เป็นอะ ว่าจะใส่ทุกคนดูแล้วแต่ว่าใส่ไม่เป็นนะ ก็เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะคนดูผมขอซูมก่อน ซูมให้มันหมดไปเหลือ 8,000 ละใกล้จะหมดแล้วนะครับผม ส่วนเพชรเนี่ยผมจะรอซองจินอูเท่านั้นนะผมค่อยสุ่มนะ เพชรรอซองจินอูเหลือมี 5,000 ไง เดี๋ยวรอซองจินอูมาแล้วค่อยสุ่มทีเดียวนะ อ่ะลุยกันต่อนะครับผม ขอ skin ดีๆมั่ง skin secret อย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ซองจินอูนะซองจินอูได้เยอะแล้วนะครับผม ขอดีๆหน่อย GM skin ดีๆหน่อย ให้ผมมันแบบให้ผมนอนแบบว่านอนหลับฝันดีเลยได้ปะ skin อะ โอ้โห skin จริงฟูบุกิได้มา3อันแล้วมั้งฟูบุกิอะ โอเคครับผมก็ โอ้ยทำไมมันเกลืออย่างวะ โอ้โห ฟูกิได้มา3ตัวแล้ว 3-4 ตัวแล้วมั้ง โอเคไปต่อนะครับผม โอ้โห เอาหน่อยเว้ยเจมไป ขอ skin secret ได้ไหม secret เลย skin secret เลยอะแต่ไม่เอาซองจินอู ขอแค่นั้นเลยไม่เอาซองจินอู ไม่เอาซองจินอูนะ หูจะหมดแล้วของขวัญกองขวัญจะหมดแล้วทุกคน ยังไง ยังไง เดี๋ยวผมจะไปลงพวกด่านอะไรพวกนี้ที่ผมติดไว้นะไม่รู้ว่าเลมกับเอมิเลียจะสามารถทำให้ผมผ่านได้หรือเปล่านะผมแต่ว่าผมได้อยากทำให้มันนี่นะอะไรอะอีโวก่อนนะผมทำเบจิต้าอีโวก่อนนะโอ้ย secret secret เซเบอร์สักที secret มาว่ะ เซเบอร์ว่ะ โหยหมาทิ้ง เช็ดเค โอเคครับ ก็ สุดยอดมากๆเนี่ยผม อาคาสะเนี่ยผมโอ้โหเซเบอร์มาแล้วครับก็ขาดแค่ ซูคุนะนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยขอลุยต่อเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนก็ น่าจะใกล้หมดแล้วปะ ก็ตามนั้นเนี่ยผมน่าใกล้หมดแล้วแหละ ก็ผมได้มาโหได้มาเยอะมากเลยนะวันนี้นะอ่ะเดี๋ยวลุยเลยแล้วกันนะ ก็คือ โงกุลโกคู เละเต็มไปหมดเลยนะครับผมโอเค เซนิสึก็มาโคตรจะบ่อย มาบ่อยไปพวก โอ้โหเรียบร้อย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  เรียบร้อยเนี่ยครับผม ก็ได้ปะวะ ได้อีกนะได้อีกดีอีกอีกทีนึงมั้ง โอเค โอเค โอ้โหน่าจะผมหมดหวังละ เสื้อฟ้ามาเต็มเลยนะครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเนี่ย น่าจะหมดแล้วปะ หมดยังวะคนดู หมดยังเอาหมดแล้วนะผมโอเค ก็รู้ไอ กองควันผม 30,000นะ 3-4 หมื่นนะไปหมดแล้วนะก็ได้มาเยอะอยู่ได้เอมิเลียเลมนะผมแล้วก็ตัว skin เต็มไปหมดเลยอันผมขอรับเพชรก่อน รับได้เท่าไหร่วะ ดูได้500เลยนะผมอ่ะไอแล้วถ้วยอ่ะ ถ้วยได้ไหมวะ ถ้วยไม่ได้นะผมไม่ได้โอเค ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ได้มาค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับผมสำหรับการ AFK ของผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง TNAKUB ด้วยนะครับผมก็ได้มา หล่อเท่มากเอมิเลียเลมแล้วก็เบจิต้านะผมคู่กันนะโคตรเท่ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัวเป็นด่านก่อนละกันนะผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ